นะครับมาแล้วเอาแล้วครับตอนแยกไปแล้วครับตอนนี้ครับเฮ้ยเป็นไงพวกอาครับสองแต้มแรกจากไอรดาครับตอนนี้เอาโห โอ้โหนะครับตอนนี้โดนนำไปสองแต้มครับจากทีมของไอรดานำไปแล้วครับตอนนี้ชุดสามแต้มได้ไม่ไม่ได้ครับอาเราสวนกลับมาแล้วครับตอนนี้ สวนกลับมาแล้วครับทีมของไอรดาครับโอ้โหยังไม่เข้าครับ หมายเลขแปดฟาวนะครับตอนนี้ นี่มีดาราฝรั่งด้วยเหรอครับเป็นคนรักเคสมาด้วยเหรอครับ ครับเป็นลูกโทษครับหมายเลขสี่ครับเป็นผู้สำเร็จโทษในลูกนี้ครับ ลูกแรกปุ๊บไม่เข้านะครับมาไม่เป็นไรไม่เป็นไรครับ ลูกที่สองครับผม ปุ๊บอ่าครับเรียบร้อยครับลูกนี้อีกหนึ่งคะแนนครับอ่านะครับตอนนี้ เป็นทางสุดหมูเด้งครับลำเรียงบอลขึ้นมาครับหมายเลขแปดครับอ่าเรามองหาเพื่อนแล้ว ไม่รีบครับวันนี้ไม่รีบครับอ่านะครับหมายเลขสิบชุดครับ ปุ๊บแม่นิดเดียวครับนิดเดียวเท่านั้นเองครับสวนกลับเร็วครับตอนนี้หมายเลขหกโยนให้กับเพื่อนหมายเลขสี่ครับไอระดาครับฟาดมาหมายเลขสองครับฟาดฟาดมาเลยครับสามห้าได้ครับชุดปุ๊บไม่เข้าครับตอนนี้เอาสวนกลับเร็วมาแล้วครับตอนนี้สุดหมูเด้งโอ้โหโดนแยกกลับไปได้ครับ โอ้โห สองทีมนี้ก็ไม่ธรรมดาครับตอนนี้ มีสวนกลับเร็วครับเอ๊ะเอาแล้วครับ ยังครับยังอยู่ในทีมของไอระดาครับยังได้บอลอยู่นะครับตอนนี้ยังได้ลูกอยู่ตอนนี้ยังทำไงครับ แย่งไปแย่งกันมาครับเอาแล้วครับสุดหมูเด้งแย่งได้เอาฟาวซะก่อนครับ เอาครับตอนนี้อาราดาฟานะครับเป็นสุดหมูเด้งจะได้ลูกครับลำเลียงขึ้นไปครับตอนนี้ เอาละครับคะแนนอยู่ที่ ทีมหมูปิ้งทีมใครทีมหมูปิ้ง อ๋อให้ซื้อหมูปิ้งเนี่ยมาซื้อได้ครับตอนนี้ โอ้โห แม่โดนปัดออกไปซะก่อนนะฮะอ่ะ เจ้าของร้านหมูปิ้งไปไหนครับตอนนี้ ลูกค้ารอหมูปิ้งอยู่นะครับท่านมาช้าเราจะขโมยหมูปิ้งท่านไปนะฮะ มาที่ร้านด่วนแล้วตอนนี้ ไม่เข้านะครับลูกที่หนึ่งครับผมอ่านะครับ ลูกที่สองครับไปได้ยี่สิบเอ็ดครับจากศูนย์หมูเด้งครับ ปึ๊บ ปึ๊บเอาแล้วครับแม่ลงจนได้ครับลูกนี้เอาแล้วครับสวนกลับเร็วมาแล้วครับจากน้องแฮกครับน้องแฮกครับนี่ขึ้นมาแล้วหมายเลขเจ็ดครับ มาสองห้าครับยังไงครับสองกับเพื่อนครับยังไม่ชูครับเอาแล้วครับ ใช้แท็กติกครับหมายเลขสี่ยังไม่ชูครับเฮ้ยเอาแล้วครับเข้าไปแล้วผมส่งให้เพื่อนหลุดมือนะฮะแหม่ โอ้โหทีมนี้ก็เทคนิคไม่ธรรมดานะครับไอราดาของเราครับชุดละสุดสามคะแนนได้ไหมไม่ได้ครับเอาแยกกลับมาได้ครับสมบูรณ์ครับมองหาเพื่อนแล้วครับไปแล้วครับสวนกลับเร็วไปแล้วสวนกลับเร็วไปแล้วครับนะครับอะไรครับส่งกันกับเพื่อนครับชุดครับตรงนี้ปึ๊บแม่ ไม่เข้านะครับตรงนี้โอ้โห สูสีครับตรงนี้สูสีอยู่แล้วตอนนี้ ยังสูสีกันอยู่นะฮะ นะครับเป็นสุนหมูเด้งครับจะได้ลูกครับส่งมากับเพื่อนหมายเลขแปดครับเอาละครับลำเลียงมาเรื่อยๆครับยังไม่ชุดครับยังไม่พร้อมครับอ่ายังส่งไปเรื่อยๆครับหมายเลขสิบเอ็ดครับส่งให้เพื่อนครับ เอาละครับนี่ครับ โอ้โหมีเสียงโอ้ยเลยเฮ้ยปุ๊บชุดแล้วครับได้ครับ มาครับเล่นต่อครับตอนนี้เอาขึ้นมาแล้วครับไอราดาขึ้นมาแล้วครับตอนนี้เอาละครับหมายเลขเจ็ดครับ ได้ไหมครับส่งให้กับเพื่อนชุดไหมชุดปุ๊บโอ้โหสวยงามครับลูกนี้อีกสองคะแนนครับ อ่าไม่เป็นไรไม่เป็นไรครับตอนนี้คะแนนอยู่ที่ห้าต่อหนึ่งนะครับไม่เป็นไรครับไม่ห่างไกลเท่าไหร่ครับ หมายเลขแปดครับส่งให้เพื่อนครับสมบูรณ์เด้งของเราครับตอนนี้ โอ้โหส่งพลาดครับโดนสวนกลับเร็วมาแล้วครับตอนนี้สวนกลับเร็วมาแล้วเอ้ยแม่สะดุดเท้าซะก่อนครับ โดนแท็กสะดุดเท้าซะก่อนลูกกระเด็นออกไปครับอ่ะสุนหมูเด้งของเราจะได้ลูกครับลำเลียงขึ้นมาครับผม โอ้สนุกดีครับคู่นี้เป็นคู่สุดท้ายเลยนะครับแหมอย่าลืมครับพรุ่งนี้ สี่โมงครึ่งเป็นต้นไปครับเราก็จะมีการแข่งขันตั้งแต่คู่แรกเลยวันละห้าคู่ครับ ห้าโมงครึ่งก็ได้สี่โมงครึ่งเราก็มาเที่ยวก่อนมานั่งเล่นก่อนมาจองที่ก่อนได้ฮะไม่เป็นไรเดี๋ยวจะเต็มฮะ
นะครับพรุ่งนี้พบอ๋อพรุ่งนี้พบพรุ่งนี้ห้าคู่เลยพี่ตั้งแต่สี่โมงเลยครับอาวุโสฟอร์วิลจะเจอกับชลบุรีคู่แรกนะฮะ
ถูกต้องครับ
แล้วก็มังกรบีมังกรบีนี่รู้สึกว่าดึงทีมชาติมาด้วย
อ้โหได้ดูของดีอีกแล้วครับตอนนี้
อาโหนะครับแล้วก็ทีมพบกับทีมคนเบื้องหลังแต่ไม่ใช่ตกสุดานะคนเบื้องหลังล้วนๆเลย
คนเบื้องหลังเฉยๆเอา
ครับแล้วก็แฟตไฟนะครับพบกับ เอส เอ บี นะครับซับนะฮะพรุ่งนี้
โอ้โหเสียดายจริงไหม
สื่อสารนะครับพบธนุกินะฮะแล้วก็มังกรเอพบกับวิซิเตอร์พรุ่งนี้นะฮะมารับชมกันได้นะพรุ่งนี้ครับ
แม่ แต่ละคู่นี่มันน่าดูทั้งนั้นเลยฮะ
ครับผม
เสียดายจริงๆชุลพุทธได้เรื่องแม่เกือบเข้าครับไม่เข้าครับออกไปซะก่อนครับ โอ้โหตอนนี้คะแนนอยู่ที่ห้าต่อสี่ครับแม่สูสีกันมากครับตอนนี้ สุนหมูเด้งนี่ก็ไม่ธรรมดาครับไอราดาก็ไม่ธรรมดาเหมือนกันครับตอนนี้อยู่ที่จังหวะใครจะเดียวกันครับ ฮึบแม่ เกือบแม่เกือบครับ ขึ้นมาแล้วครับตอนนี้เอาละครับนี่ไอราดาขึ้นมาแล้วครับตอนนี้เฮ้ยแต่นะครับอุ๊บอุ๊บอุ๊บโอ้โห ลูกนี้ เลย์อัพได้สวยงามมากครับ อย่าเย็นครับตอนนี้ยังไม่รีบร้อนครับสมบูรณ์ได้บอกยังไม่รีบไม่รีบให้นำไปก่อนครับเดี๋ยวเราจะลำเลียงบอลขึ้นไปก่อนนะครับตอนนี้ เฮ้ยโอ้โห นิดเดียวครับห่างนิดเดียวครับ สวนกลับเร็วเอาเรากลับคืนมาได้ครับสมบูรณ์ได้ครับสวนกับเพื่อนครับหมายเลขเก้าชุดแล้วครับฮึบลูกนี้ปุ๊บโอ้โห สวยงามมากครับลูกนี้นะครับสามคะแนนครับ แม่ ก็ถือว่าสูสีครับตอนนี้สั่งสูสีกันอยู่ครับสองทีมนี้ ไอระดาฆ่ามันไอ้ไม่เกี่ยวอย่าเสียงดังครับอย่าเสียงดังครับ <laughs> ทีมไอรดาของเราชุดละอัดแม่ไม่เข้าครับเอาแยกกลับขึ้นมาได้สุนหมูเด้งครับสวนกลับขึ้นมาแล้วครับสวนกลับขึ้นมาแล้วโดยเบอร์เบอร์แปดครับเบอร์แปดสวนขึ้นมาแล้วครับมองหาเพื่อนออกด้านซ้ายครับ ส่งข้ามฟากครับโอ้โหโดนปัดไปก่อนครับแม่โดนปัดไปก่อน โอ้โหสองทีมนี้อยู่ที่จังหวะใครจังหวะมันจริงๆครับ ใครที่มีจังหวะสุดท้ายที่ดีกว่าก็จะได้คะแนนไปทันทีเลย นะครับอ๋อสนุกสนานอีกหนึ่งทีมครับวันนี้แหมผัดกันลุกผัดกันรับครับไม่มีใครได้เปรียบเสียเปรียบไม่มีใครเหนือกว่าครับคู่นี้ถือว่าสูสีนะฮะ ทีมนั้นเอาคุณรู้ได้ไงฮะ <laughs> โอ้โหออกมาซะก่อนครับโดนปัดออกไปครับตรงลูกนี้ฮะ ทีมสุนหมูเด้งจะได้นะครับ สวนกลับไปนะครับทีมของอาราดาครับโอ้โหแยกกลับมาได้ตามที่โอ้โหเหวี่ยงผิดครับหมายเลขสองครับสวนกับเพื่อนเฮ้ยชุดครับเฮ้ย แม่ได้ไหมโอ้โห ฟาวซะก่อนครับหมายเลขเก้าฟาวนะครับนี่ฮะ โอ้โห <laughs> เอาละครับสามสิบห้าครับเป็นผู้สำเร็จโทษในลูกนี้ครับ เริ่มจากลูกที่หนึ่งครับ แม่พลาดไปนิดเดียวครับไม่เป็นไรครับลูกที่สองครับ ฮึบ ลงนะครับแม่ลูกนี้โอ้โหนิดเดียวครับ อ่ากันต่อไปครับสวนกลับเร็วนะครับตอนนี้ สมมุติได้มองหาเพื่อนครับมองหาเพื่อนก่อนครับเอาละครับมองส่งให้ใครดีครับ เอาเอ้ย โดนแยกกลับมาครับตอนนี้สวนกลับเร็วมาแล้วครับสวนกลับเร็วมาครับตอนนี้หมายเลขเจ็ดครับยังไงครับน้องแฮกนะครับส่งให้กับเพื่อน แม่โดนปัดออกไปซะก่อนครับโอ้โห โอ้โหตอนนี้ ครับตั้งได้นี่ตั้งได้นี่ครับผม อ่าครับตอนนี้หมายเลขแปดครับส่งกับเพื่อนครับหมายเลขสิบเอ็ดครับ ยังต้องแก้เกมคืนครับปุ๊บแม่เฮ้ยเอาย้อนสอนอาครับตอนนี้จะสวนกลับเร็วมาอีกแล้วครับโอ้ไอราดาเล่นเร็วครับตอนนี้ปุ๊บสวนกับเพื่อนปุ๊บปุ๊บโอ้โห แม่ลูกนี้สวนกลับเร็วได้น่ากลัวมากครับตอนนี้ต้องใจเย็นๆครับสินหมูเด้งของเราครับต้องลำเลียงประมาณเรื่อยๆครับ ถ้าหากพลาดอย่างนี้บ่อยๆ คะแนนอาจจะไปไกลได้ครับตอนนี้ อ่าครับตอนนี้ ยังอยู่ที่สุดหมูเด้งครับยังไงครับสวนกับเพื่อนครับ ชุดเลยลูกนี้ครับปุ๊บโอ้โห สวยงามมากครับสวยงามมากครับไม่ได้ครับหนีกันไม่ไกลครับหนีกันไม่ไกลฮะ อยู่ที่ ใครจะได้เร็วกันอ้าวโหสวนกลับมาได้คืนอีกสองแต้มอีกแล้วครับตอนนี้ อ่ะไม่เป็นไรครับลำเลียงมาเลยครับ ตอนนี้โอ้โห ตอนนี้ไอราดาของเราครับก็สวนกลับเร็วได้น่ากลัวนะครับตอนนี้สุดหมูเด้งของเราก็ต้องเล่นทีมช้าเอาไว้ครับต้องทำเกมช้าเอาไว้ สวนกลับเร็วมานะครับมาแล้วหมายเลขสี่ของเราครับ มาเพื่อนครับหมายเลขสองส่งไปหมายเลขเจ็ดชุด เรียบร้อยครับตอนนี้โอ้โหน้องแฮกของเราเนี่ยแม่นยำมากตรงนี้ครับ โอ้โหเอาละครับตามแล้วตอนนี้ แต้มอยู่ที่สิบสี่ต่อสิบแล้วนะครับตอนนี้ โอ้โหสูสีครับอยู่ที่จุดความเด็ดขาดของ การชูดครับปุ๊บโอ้โห เอาคืนมาแล้วครับอีกสามแต้มครับคุณยุทธมือทองใช่ไหม เฮ้ยอย่าเสียงดังครับ อ่ะครับเอาโห อีกหนึ่งลูกครับตอนนี้ ขอเวลานอกครับโดยทีมสุนหมูเด้งครับขอเวลานอกครับตอนนี้ ไม่ไหวฮะตามไม่ทันครับเกมเร็วนี่สู้ไม่ทันครับต้องขอเวลานอกก่อนครับวางแผนใหม่นะตอนนี้ โอ้โห คู่นี้ก็ถือว่าเป็นคู่ที่สนุกสูสีคู่หนึ่งนะคุณกระลอกครับคุณกระลอกครับ ต้องมานั่งข้างในนี่ อ่าทีนี้ก็แหมก็ครับ ไม่เสียแรงที่เป็นคู่สุดท้ายที่นั่งดูนั่งชมกันนะครับสนุกมากครับทีนี้สูสีฮะตอนนี้คู่นี้สูสีกัน คุณสุขวัญคิดว่าใช้ได้ครับคู่นี้ ครับคู่นี้ใช้ได้นะครับตอนนี้คะแนนอยู่ที่สิบหกต่อสิบสาม ถือว่าคะแนนยังไม่เยอะมากนะครับยังไม่ขาดลอยเท่าไหร่ครับมีสิทธิ์ที่จะ ทำคะแนนกลับคืนมาได้ครับผมอ่าตอนนี้ ครับขอบคุณครับท่านสปอนเซอร์ที่ใจดีทุกท่านเลยที่ขึ้นป้ายเอาไว้นะครับนี่เป็นสปอนเซอร์ที่ให้การสนับสนุนกีฬาเป็นอย่างดีนะฮะ อ่าขอเชิญชวนน้องสู่สนามได้นะครับตอนนี้ สิบหกต่อสิบสามไม่เท่าไหร่ครับส่วนมูลของเราก็สามารถตีตื้นกลับมาได้นะครับและทีมของอาราดาก็สามารถที่จะทำแต้มเพิ่มได้อีก ถูกไหมครับตอนนี้อยู่ที่เทคนิคของใครจะดีกว่ากันเท่านั้นเองตอนนี้นะครับ ตึกตึกกูลงแล้วมึงตายเอ้ยอย่ายุ่งเขาจะเสียงดังครับผม <laughs> อ่าครับสมมติของเราได้บอลครับตอนนี้นำเลียงลูกขึ้นมาครับสวนกับเพื่อนนะครับอ่าครับมองหาเพื่อนทำยังไงส่งให้ใครดีครับชุดเลยครับปึ๊บ ปึ๊บแม่เอายังได้อยู่ครับเอาเราแยกกลับมาได้โดยอาราดาครับเอาสวนกลับเร็วอีกแล้วครับตอนนี้โอ้โห แม่นี่ฮะ สุดยอดครับวันนี้สิบเอ็ดของเราบล็อกออกไปได้ครับลูกนี้โอ้โห เป็นการแก้เกมกันอย่างสนุกสนานครับคู่นี้ครับแม่ไม่น่าเชื่อครับ
มีลุ้นนะคะมีลุ้น
ฮะ ตอนนี้ครับชูดครับเฮ้ยสามแต้มได้ไหมครับโอ้โห หมายเลขสี่จากอาราดาครับลูกนี้ สวยงามมากครับลูกนี้ไม่โดนห่วงเลยครับสามคะแนนอย่างสวยงามครับอ่านะครับ เดินขึ้นมาครับต่อเนื่องครับสุดมือได้ครับมองหาเพื่อนครับได้ไหม เอาครับโอ้โหตายแล้วครับโดนสวนกลับมาอีกแล้วครับตอนนี้มาอีกแล้วไอราดามาอีกแล้วครับเจอกับเพื่อนเอาโดนสกัดไม่ได้ครับหมายเลขยี่สิบของเราครับโอ้โหมาแล้วครับขึ้นมาครับหมายเลขเก้าครับสุดมือได้ครับมองหาเพื่อนครับอย่างครับชุดเรียบร้อยไปแม่เนี่ยโอ้โหโดนสวนกลับมาอีกแล้วครับโอ้โห หมายเลขสี่ครับยังไงครับได้ไหมครับฮึบฮึบแม่ไม่ได้ครับเป็นเลขสามห้า ไม่รอดครับลูกนี้ไม่รอดครับมี ครับมีอีกหนึ่งคนที่คอย spare เอาไว้ครับลูกนี้โอ้โหสวยงามมาก เป็น tag team ที่ น่าชมอีกหนึ่งทีมนะครับ โอ้โหสวนกลับเร็วได้น่ากลัวครับทีมไอราดาของเรานะฮะ เรียบร้อยครับตรงนี้เอาคืนมาได้ครับตอนนี้ตีตื้นมาแล้วครับระหว่าง ยี่สิบเอ็ดต่อสิบหกครับตอนนี้สิบห้า ยี่สิบเอ็ดต่อสิบห้าครับ อ๋อ สิบเอ็ดฟาวล์สิบเอ็ดฟาวล์ครับเป็นลูกโทษครับไม่ใช่เอาไม่ใช่ลูกโทษนะเป็นลูกฟาวล์เฉยๆครับอ่าหมายเลขสี่ครับ ชูแล้วครับตรงนี้ฮึบโอ้โหไม่เข้า หมดเวลาครับใน quarter ที่หนึ่งครับตอนนี้